เวลาที่เขาแบบไม่มีหน้าอกแล้วนะเวลาพาออกไปไหนข้างนอกเนี่ยเหมือนผมพาเด็กมัธยมมต้นไปเที่ยว
เดิมคุณพลอยเองเนี่ยเป็นคนที่รูปร่างเล็ก ส่วนสูงเนี่ยไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า แต่ว่าเป็นคนที่มีไหล่กว้าง ผมเชื่อว่าเดิมก่อนที่จะมีลูกเนี่ยคุณพลอยเนี่ยหุ่นดีมากแน่ๆ แต่พอมีลูกคนที่สองเรียบร้อยแล้วเนี่ย ร่างกายของผู้หญิงมีฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงไปทำให้รูปร่างเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นคือเอวเนี่ยจะขยายมากขึ้น เนื้อตัวเนี่ยท้วมมากขึ้น แต่ว่าหน้าอกเนี่ยเนื้อนมเล็กลงแฟบลง เพราะงั้นการเสริมหน้าอกเราควรจะทำแบบใต้กล้ามเนื้อโดน dual plane จะดีกว่า เพื่อป้องกันการเกิดเป็นบล็อกเป็นริ้ว ผมเลือกซิลิโคนเป็น Motiva Ergonomix เพราะว่าคุณพลอยเขาอยากได้ทรงที่สวยเซ็กซี่อย่างเป็นธรรมชาติ โดยตัวนี้เนี่ยคือมันจะเหมือนหยดน้ำอยู่ระดับหนึ่ง แต่พอนอนเนี่ยก็จะกลับกลายเป็นทรงกลม เนื้อซิลิโคนเนี่ยนิ่มมาก เสริมเข้าไปไม่ว่าจะเป็นแบบเหนือกล้ามเนื้อใต้กล้ามเนื้อก็คือว่าเป็นริ้วเป็นบล็อกน้อยมากครับ
คือตัวผมมีแฟน ก็ตัวเล็กอยู่แล้วอะครับ เวลาที่เขาแบบไม่มีหน้าอกแล้วนะเวลาพาออกไปไหนข้างนอกเนี่ยเหมือนผมพาเด็กมัธยมมต้นไปเที่ยว มันก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้จังเลยอะถ้ามันเปลี่ยนได้ก็จะดีมากเลยนะ โอ้โห ไม่ต้องห่วง <laughs>
ตอนแรกไม่ตื่นเต้นค่ะ ตอนนี้เริ่มตื่นเต้นแล้วค่ะ
มันมันเป็นการผ่าตัดเนอะจะบอกว่าไม่เจ็บเลยก็ไม่ใช่ แต่ว่ามันเจ็บนิดนึงค่ะ แต่ว่าเจ็บน้อยกว่าที่คิดไปเยอะเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมารีวิวกันว่าหลังจากทำไปแล้วหนึ่งวันเนี่ย เจ็บมาก เจ็บน้อย หรือว่าจะไม่เจ็บเลยนะคะ
ก็ต้องขอบคุณพี่หมอหลุยอีกครั้งครับผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าหากว่า
เออไม่เป็นไรครับผม
คุณมีปัญหาเรื่องหน้าอก ไม่ว่าคุณจะมีหน้าอกแบบไหน
ใช่
ใหญ่ไปเล็กไปไม่มีเลยแบบที่แฟนผมเป็นเนี่ยก็สามารถ
หย่อน หย่อนคล้อย
ก็สามารถเข้ามาแก้ไขให้มีความมั่นใจในการใส่เสื้อผ้าทุกวันได้ครับ
อืม
ขอบคุณคุณหมอหลุยอีกครั้งครับ
อ่าแล้วนี่ก็คือหนึ่งวันหลังจากที่พลอยได้ทำนมมานะคะ เราก็จะมากินยากัน จะได้เป็นยาฆ่าเชื้อ ยาแก้ปวด ยาลดบวม ตามที่คลินิกจัดให้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ แล้วก็เปิดตัวมาด้วยแบบเพิ่งตื่นนอนเลยค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นท่านอนของเรานะคะ วันนี้เราก็นอนเป็นแบบเหมือนประมาณ สี่สิบห้า องศาค่ะทุกคน นอนแบบนี้ไปประมาณ สิบสี่ วันนะคะ อ่า การลุกตัววันนี้ก็คือแบบ ไม่ยากแล้วนะคะ ถ้าเทียบกับวันแรก วันแรกรู้สึกว่าลุกตัวยากนิดนึง อึดอัดนิดนึงนะคะ แต่วันนี้ดีขึ้นค่ะ ดีค่ะที่ร
เดี๋ยวั
ก เมื่อไหร่ที่รักกลับ
สี่วันที่ผ่านมาอยู่เยอรมันไม่ได้เจอกันเลยเป็นไงอาการนมเป็นไงบ้างคะเจ็บนมไหมคะ
เหลือแค่อาการตึงๆค่ะ แต่ว่าไม่เจ็บแหละ
โอ้ โอเค
ใช่ ก็คือตอนนี้คือแบบ อุ๊ย อยากให้ พี่เบลมาสัมผัสแล้ว
อุ๊ยตายแล้วจะรีบบินกลับจากเยอรมันไปสัมผัสเลยว่าที่ Jarem Clinic เขาทำมาให้เนี่ยมันดีเด่นขนาดไหน โอเค อยู่เยอรมันแต่ใจอยู่ใกล้ๆเสมอจะรีบกลับไปดูแลนะคะ สิ่งที่เห็นได้จากพลอยในช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมาคือความสุขครับ มันเห็นได้ชัดว่าการทำหน้าอกมันไม่ใช่แค่เรื่องของ เรื่องของการที่นมใหญ่ขึ้นเพียงอย่างเดียวอะพูดตรงๆเนาะมันเป็นเรื่องของความมั่นใจของเขาด้วยที่เขาอาจจะรู้ตัวแล้วว่าต่อไปนี้เขาจะแต่งตัวได้แบบมั่นใจมากขึ้นในทุกๆรูปแบบ
จริง
และอีกเรื่องหนึ่งที่เราได้แน่นอนคือเราได้เมียในรูปร่างใหม่ครับ อันนี้สิ่งที่ผมรอคอยผมแทบจะไม่ได้เคยไปจับไปสัมผัสไปยุ่งเลยเลยเพราะผมรอดูว่าหลังจากทำเสร็จแล้ว Jarem Clinic ดลบันดาลอะไรดีแค่ไหนให้กับภรรยาผม ซึ่งอันเนี้ยผมเห็นล่วงหน้าแล้วว่าดีแน่นอนครับ ดีแน่นอน
เดี๋ยวรอเซตบิกินี่ได้เลยนะคะทุกคน